กบกับวัววัวตัวหนึ่งหาอาหารอยู่ในท้องนาและบังเอิญก้าวพลาดไปเหยียบลูกกบในแอ่งน้ำจนตายลงเกือบหมดลูกกบตัวที่เหลือจึงรีบวิ่งหนีมาบอกกับแม่กบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าแม่จา๋าสัป,ปรหราาตัวใหญ่โตเหมือนภูเขาเดินเหยียบพี่น้องของเราตายหมดเลยเมื่อแม่กบได้ยินดังนั้น จึงค่อยๆพองตัวออกทีละน้อยและถามลูกว่าตัวมันใหญ่ขนาดนี้ได้ไหมจ๊ะ,ะลูกกบตอบว่าใหญ่กว่าน,นี้อีกจ้าแม่กบจึงพองตัวขึ้นอีกและถามลูกกบว่าแม่ตัวใหญ่เท่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นหรือยัง<ะ>ลูกกบจึงตอบว่ายังจะแม่ตัวมันใหญ่กว่าน,นี้มาก<ะ>แม่กบจึงพยายามพองตัวขึ้น พร้อมกับเสียงของลูกที่บอกให้มันพองตัวขึ้นอีกแม่กบพองตัวจนสุดกำลังและถามลูกว่าแม่ตัวใหญ่กว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นแล้วใช่ไหมลูกกบจึงตอบว่าแม่ยังใหญ่ไม่ได้ครึ่งหนึ่งของมันเลยด้วยความโมโหแม่กบจึงฝืนพองตัวขึ้นอีกจนกระทั่งมันท้องแตกตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการไม่รู้จักประมาณตนเองย่อมนำมาซึ่งความพินาศ